ำรวจจากสภ.เมืองแปดริ้วนะเข้าจับกุมตัวนางสาวรัตนาอายุ 34 ปีเป็นชาวกัมพูชานะครับแล้วก็เธอเป็นสาวทอมนะฮะแล้วก็มีตำแหน่งเป็นหัวหน้าพนักงานร้านนะครับภายในห้องพักคนงานหลังจากเจ้าของร้านเนี่ยจับได้ว่าลูกน้องตัวแสบคนนี้ยักยอกเงินของร้านแล้วก็ยังโกงเงินพนักงานในร้านด้วยนะครับตอนแรกเจ้าตัวก็ปฏิเสธนะว่าไม่ได้ทำแต่พอถูกเค้นหนักเข้าก็เลยยอมรับสารภาพครับเจ้าตัวเนี่ยสารภาพเลยว่าทำจริงเอาเงินที่ยักยอกไปใช้จ่ายส่วนตัวแล้วก็ยังส่งเงินส่วนหนึ่งให้กับผู้หญิงคนหนึ่งที่รู้จักกันในโซเชียลครับส่งเงินให้ผู้หญิงใช้สัปดาห์ละ500 บาทเหมือนส่งไปจีบเขานะเหมือนเปย์ผู้หญิงอย่างนี้เนาะ
ค่ะ
แต่ว่ากับคนนี้ที่คุยกันแล้วก็ส่งเงินไปให้เนี่ยยังไม่ได้เป็นแฟนกันนะแค่คุยกันเฉยๆครับเจ้าของร้านยังบอกได้ว่าลูกน้องคนนี้ทำงานที่ร้านมากว่า10 ปี แต่ว่าระยะหลังมานี้เงินในร้านเริ่มหายบวกกับมีลูกน้องชาวกัมพูชาคนหนึ่งนะบอกว่าฝากเงินให้รัตนาเนี่ยไปทำพาสปอร์ตให้แต่จนถึงตอนนี้ยังไม่ได้พาสปอร์ตมาใช้เลยตนเองก็เลยปะติดปะต่อเรื่องราวนะแล้วก็ทราบเพิ่มเติมด้วยว่าผู้ก่อเหตุเองยังมีพฤติกรรมยักยอกเงินของร้านเช่นใช้ QR code บัญชีธนาคารส่วนตัว
ค่ะ
ให้ลูกค้าเนี่ยสแกนจ่ายเงินเข้าบัญชีตัวเองแล้วนอกจากนี้ก็ยังมีการยักยอกเงินสำหรับสั่งซื้อวัตถุดิบจากซัพพลายเออร์จะสั่งของสั่งเส้นก๋วยเตี๋ยวสั่งหมูสั่งผักอย่างเงี้ยเขาเป็นหัวหน้าคนงานใช่ไหมเขาก็มีหน้าที่สั่งปรากฏไม่สั่งครับ เอาเงินไปใช้เอาเงินเข้ากระเป๋าตัวเองจนทำให้ร้านเสียหายเพราะว่าซัพพลายเออร์เขาก็ไม่ส่งของให้ครับ